แท้ๆเลย
จ้าโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ขอบคุณอ้ายเพิ่นดีใจเพิ่นเป็นจังซี่แหละแม่ว่าเป็นหยัง
จ้าแล้วเราชุดสวยๆให้เด้
เอ
อ
อแม่แม่แม่นสิตาชุนให้ดีใจแห้ง
ใจ
อะไรอะไร
สิไปวัดตินี่คือจังไหน
บ่งามมันงามจับมือมันงาม
ไหมตัวหุ่นน่ะ
โอ้สุดยอดเลย แน่นอนเลย
ของน้องโพ้นออกมาได้แก่เลย
อืม อันนี้แม่นะคะ แม่แหม่มสิมาตัดชุดให้ขอบคุณหลาย ๆ ดีใจแห้ง ตีมือตีมือ
แห้งตีมือลันเลย
ตีมือรัดเลยดีใจแห้ง
แม่แก้วน่ะเป็นเชือกแรกที่ไปหาแม่อยู่บ้าน แต่ตอนนั้นแม่ยังไม่ดูช้างทาราชจำได้
เออแมน ได้พ่อแดงได้ไปอันนี้
เออใช่จำได้ แต่พี่ดาเป็นเชือกที่สองที่เข้าไปในบ้าน
จ้านี่แหละ
แม่แก้วเป็น
ที่ว่า แม่เพราะว่าแม่ว่าอัน
เอาเอาเอามา
อันติดตามบ้านทลาดหลายอยู่เพิ่นว่าได้เว้ากันอยู่
เอาขึ้นอีกดูเถอะเอาขึ้นอีกเออมันจะว่าปวดหัว
เอาขึ้นไป เอาขึ้นไปตรงๆ
จำแม่นขนาด
เอาเจ๊ไข่มันได้คือน้องโพอ่ะน้องโพมัด
เออของน้องโพสวยได้สีน้ำเงินน่ะสวย
ระวังระวัง
เออสวยด้วย
แม่ สวย
ว่าได้แก้เลย
เออ
ของพี่ดายังได้แก้นะพี่ดาบ่อยู่โต
พี่ดาวเพิ่นสูงสูงไปเรื่อย
บ่อยู่โต
เอาสุดหูสุดหูบอครับ
เอาระวังหูใช่ครับ ระวังหูเลย
ระหว่างหู
เออเออ
อะไรครับ
สามสิบเก้า
สามเก้าครับอ้าวไม่แก้วเอา
จ้าเดี๋ยวให้ค่ะเดี๋ยวให้ค่ะ
เอาไหมแก้ได้ชุดสวยเลย
ชุดสวยได้ชุดสวยได้ชุดสวย
แต่ย้ายสุก
ต่อไป
ให้ยายมันหมาน
เอาเชือก
ก็นั่นเดี๋ยวเอาของภาษาร้องก็ได้เพราะมันปกติ
เออล่องล่องเอาของสุพรรษามึงเพื่อเพราะว่าเพิ่นสูงกว่าสุพรรษาหน่อยเดียวนี่ล่ะ
เอา
เออ แต่ว่าความอ้วนของสุพรรษาเขาอ้วนกว่าเพิ่นบ่อ้วนทอ
เอาตกลงมึงทีเพิ่งระวังซื้อ
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนนะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะคุณยายก่อนเร็วๆมีผลไม้มาให้สองสาวด้วยนะคะ
เอาขึ้นอีกเนาะเอาสักกันบ่สักกันบ่
หิวเนี่ยเนาะ
คุณยายมาบ่อนผลไม้พร้อมมีผลไม้มาฝากพร้อมขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ
ได้ดีก็งามอยู่เลย
อันนี้ของสุภาษา
นี่ของสุพรรษา
หน้าก็เสร็จแล้ว
โอ้
หน้ากระขาก็เสร็จ แล้วก็จะได้ต่อเดี๋ยวของแม่แก้วน่ะหลังปีใหม่ เพราะว่าแม่มีคิวอันของไอ้ทางการตาตาบอดอีกเจอนึง
โอ้จ้า
เราจะไปงานสร้างจ้ะ
ฮอด
พอดีละได้
ไปใส่อยู่ดอก
เอาสวยก็ได้
บ่แน่ใจปานใดแม่แม่เพราะว่า
ก็บอกไปแล้ว
เออ
ใช่แท้ละ
อันบ่สุพรรษานั่นนะย่านบ่แน่ใจ เพราะว่ามันมันแบบมันคือจังแบบว่าบ่แม่นของเจ้าของเนาะย่านหาเพิ่นเอาไปก็เลยเจ้าของนี่คนเลี้ยงนี่ก็ยังสงสัยอยู่
นั่นล่ะ แมน เออไอ้โจ้ก็บอกพี่อยู่ว่า
เออ
ไม่ใช่เนี่ยมันว่ามันสร้างขึ้นเด้เพิ่นเอามานั่นเออบ่เป็นหยังแต่ว่าก็เฮ็ด
เออ แต่ว่าเฮาก็อยากเฮ็ดเนาะ
มันเป็นความสุขของแม่ก็เฮ็ดให้เพิ่นใส่ได้เพิ่นได้ออกงานกับน้องๆเขาก่อนใน
เออเฮ็ดให้เพิ่นใส่ไป
โอ้สาธุ
ถ้า
โดนจ้ะ
สาธุหลายสาธุหลายสาธุหลาย
ถ้าสมมุติว่าว่าเว้าแม่เว้าตรงๆเนาะถ้าสมมุติว่าเพิ่นเอาไปเฮาก็ให้เชือกอื่นต่อ
ผมก็บ่ได้แล้วก็ให้
แม่เดี๋ยวเชื่ออื่นต่อก็ได้
ก็ได้เป็นเออเพิ่นอยากก็บริจาคให้เชือกใดก็ได้ทำหมุนต่อไปเลย
เออแม่เข้าใจอยู่แม่รู้แต่แรกว่าล่ะเพราะว่า
อืม เออ
เออ
ไอ้โจก็บอกให้แม่คิดแรกๆอยู่ว่า
บ่ต้องเขียน บ่ต้องเขียนชื่อก็ได้เนาะ
ฮะ
อ่าบ่ต้องเขียนชื่อนี่เขียนเขียนเขียนรถ
เขียนก็ได้แก้เอา
แก้
แก่ได้
ก็ได้
แก้ได้แก้ได้
แก่ได้
เออ
ซื้อกะถ้าเพิ่นเอาไปนี่กะถ้าเพิ่นอยากใส่เขาก็ให้ไปเด้อบ่ได้
ครับผม
เออแม่นบริจาคให้เพิ่นไปเลยก็ได้
บ่ฮะคุณแม่คุณแม่
เลย
บ่ไปหยังหรอกฮะผมมีตัวใหม่ฮะผมมี
เอาไม้ตัวไม้กับไม้มาอีก
ครับผม
ทำไมก็เฮ็ดใหม่อะซั่น
ขันย้ายแข็งแรงอยู่เนี่ย
ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ขอบคุณหลาย ๆ
บ่คันให้หมอแล้วก็จะจะให้หมอไปนะ
ใช่
แมนแมนเพราะว่าอยากให้เพิ่นเป็นชุดของเพิ่นเองเนาะให้ซื้อเสื้อผ้าให้เพิ่นเนาะแม่
ยังดอกมันก็เป็นความสุขของแม่ได้เห็นสร้างใส่ชุดเจ้าของคุ้มเจ้างามแม่ก็ดีใจ
จ้าแมนภูมิใจยามออกงานเนาะแม่เนาะ
เออ นั่นล่ะ
พูดหลาย ๆ จ้า
เอากับเขาวนี่เด้อกับเขาวแม่เจ้าของอะไรนี่อู้อ้วนดีเด้อเนาะ
จ้า อ้วน
แม่แก้วอ้วนขึ้นกว่าเก่าพอ
อ้วนแห้งแต่แม่เห็นที่แรกๆบ่ทันอ้วนเด้
แม่นพ่อแม่จำได้อยู่แม่แก้วมาเชือกแรก
แต่ว่ากินกินกินคักกินแน่ความกินกินหลาย
เนาะ แม่แก้วนี่สี่สิบบ่
เกือบสิฮอดอยู่แม่ เพราะว่าเพิ่นบ่บ่มีแบบวันเดือนปีเกิดแม่แม่บอกตรงๆ เพราะว่าเฮาไปเอาเพิ่นมานี่
แล้วมันไม่อยู่นี่จากปีแล้วแม่วันนี้ถาม
สี่ปีนี่ล่ะจ้าแม่นก็ปีปีที่มาหามาพ่อแม่ปีที่สองเลยโอ้ที่สามที่สามนี่มาพ่อแม่
ปีแล้ว
ปีที่สาม
รอบไหนให้พลาดอีกแล้วไปเดี๋ยวนะ
จ้าโอเค โอเคบ่พลาดสิไปพักเลย
อย่าให้พลาดอีกรอบไปเลยมาด่า
เพราะว่าโสกันอยู่ว่าเยเก่งใจแม่แท้เพิ่นกวาดความสะอาดหมู่โตก็สิไปพักเพิ่นเฮ็ดความสะอาดกวาด
อันนั้นกวดนั่นพากันกวดสิออกมองให้สร้างผูก แล้วย่านผู้เฒ่าย่านสร้างย่านมากล้าไปกวดเขากวดซ่อมกวดซ่อม
คุณนาย คุณนายเรา
ติ
ซ่อนหมูผู้เฒ่านะน
ไปอยู่บางนานพี่ดาวน่ะ
เออ
ะ
เราไปอยู่บางนานตลอดแล้วนี่เพิ่งกับกวดเราเพิ่นรู้ว่าสร้างมาปุ๊บย้ายประกาศพอครูเพิ่นประกาศเลยเด้
โอ้ จ้า เออเออแมน
ว่าสร้างสิมาเด้อนั่นน่ะ เขาก็ไปกวดล้อ
เบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำก้นเบิ่งแม่
จ้า
เออเอาไปผูกเลยก็ได้
ครัวกับข้าวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวว่าสิเฮ็ดราดหน้าให้กิน
เออ นั่นล่ะเพิ่นก็ว่า อันก๋วยเตี๋ยวมีซุมื้อใดเพิ่นว่า มีมีโรงทานคนบอดเพิ่นฮู้
กินจนจุกเด้อคนบอดเด้อกินจนจุก
ลาพี่แล้วลามานี่แล้ว
เนี่ยล่ามแล้วอย่างเงี้ยเลยนะ
จ้านี่เดือน
อ่าไปล่าม
ว่าคนออกมาพักโลดไปเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้กินเนี่ยมึงนะ
ลามเฮาก็เฮ็ดความสะอาดให้เพิ่นเอา
เธอก็เลยจัดนิสัยว่าคุณไปห้อนบอก
เออ ไม่ได้ใจว่าเขาไปห่อ
คนบอดก็เลยว่าเพิ่นบ่ให้ห่อเพิ่นให้กินอยู่พุ่น
ผลไม้ก่อนบ่ผลไม้แม่นี่แม่บ่ปอกก่อนบ่
หมอจะได้ก็ได้เอาน้องไปพักแล้วก็ได้เดี๋ยวค่อยล่างป้อนน้องเอาเออค่อยล่างป้อนเอา
จ้า เออ นี่นี่ผูกนี่
เออถูกป้อนเลย
เพิ่นก็เลยดัดเส้นหมู่หมู่แม่อัน อันนี่เนาะเพิ่นว่าบ่บ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ห่อดอกเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าให้กินเลยเพิ่นว่า <laughs> ให้ไปสองสาวสองสาว